เอออะไรมันน่าจะตายกับไอ้นั่นไปซะเนาะ ก็ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ ก็ไปก็ดีลูกจะมีกี่คนอ่ะเออลูกผัวทำอะไรอ่ะ คนนี้นะคนล่าสุดนี้นะเอออยู่กันยาวมั้ง เออ ก็อยู่มายี่สิบสามปีแล้วเนี่ยอยู่กันมาเนี่ยอีเนี่ยตอนรถมอเตอร์ไซค์ก็มาน่ะเออแล้วไปค้างบ้านเขาต้องแปดวันกว่าจะกลับบ้านนู่นโอ้ย ลายมือนะเขารู้หมดนั่นแหละเอา เอาขยับมา ขยับมาขยับมาแกขยับมาดิ มึงช้าคนอื่นแทรกมึงเอาเดี๋ยวกูไว้กัน
จ้าเนี่ยเรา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  เราถวายของ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะรู้ว่าช้าแทรกเลยนะ
ใช่นี่
ไม่ก็อดดูไม่ได้หรอก ใช่ไหม มันดี
อ่าอ่า
วันดีจ้ะ
สวัสดีสวัสดีรวยๆอ่า ใครที่เพิ่งมานะไปไหว้ปู่นาคราชข้างบนก่อนเด้อ นะไปไหว้ปู่นาคราชไปอะไรก่อนนะ เออแล้วพ่อมาป่ะ เออรอก่อนเราไปไหว้ก่อน แล้วออกเรือออกไหมป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปไหว้ปู่แล้วมาหาอาจารย์ไป ไปหาหาพี่แมวพี่แมวไปไหว้เสร็จแล้วมาหาพี่แมว ลูกลูกจะโสวินลูกจะโสวิน ไปไหว้ปู่ก่อนลูกไปไหว้แล้วมา เออหาหาอยู่ไหม เขาทำกับข้าวอะไรมา
วันนี้แบบว่าจะเอาของมาถวาย โอ้ไม่ได้แล้วก็ได้
ผัดผัดอะไรวะผัดผักด้วยนะ
โอ้ที่บ้านเยอะนะ
ผัดผักนะผักอาจารย์ไม่เอา
วันนี้ได้นี่ แถว ที่บ้านเยอะ
ไอ้ไอ้นี่ก็ดีนะแก พูดถึงว่าดวงดาวแกช่วงนี้กำลังขึ้นเลยนะ อันนี้พระพระยุไรเหรอ อันนี้ของของใครของอ๋อศักดิ์สิทธิ์มากเลยเนี่ย อันนี้เป็นพระพระยุไรนะศักดิ์สิทธิ์มากภาษาจีน ข้างบนน่ะแปลว่ายุไร ฝั่งซ้าย บุญกุศลที่เราอะทำ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพระพุทธเจ้าเทพสวรรค์เห็นแล้วจะประทานพรเรืองสมบัติให้การค้ารุ่งเรือง อันนี้นะ ใครที่นะเหลืออีกสองอันนะไม่มีแล้วหมดไม่ต้องมาเอาแล้วนะเขาไม่มีแล้วไม่ได้ทำแล้ว ศักดิ์สิทธิ์จริงนะใครไปขออะไรได้จริง อาจารย์ก็เช่าไปสามอัน อาจารย์ก็เช่าสามอันเหมือนกันอาจารย์ก็จ่ายตังค์เหมือนกัน ไอเนี่ยไอนี่ก็ดีนะแต่ไอเนี่ยรอดมะเร็งเลยนะโชคดีมาก รอดมะเร็งกระดูกพอดีแกชอบเป็นอะไรกระดูกกระดูกก็ไม่รู้ คอมั่งขามั่งอะไร ก็แน่ๆมันเป็นนี่เลยสะโพกเนี่ยมันเหมือนติ๊กติ๊กตลอด
ปวดปวดปวดตลอด
ก็รอดพอดี นอกจากแกจะไปจุดธูปยี่สิบเก้าดอกขอให้หนูเป็นมะเร็งเลย อย่างเงี้ยเออทำไมอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน เข้าใจยังเนี่ยเอออีนี่มันดีนะ ขนาดขาไม่ดียังช่วยเพื่อนเลยเด็กเด็กเด็ก อะไรลูกดี ลูกเขาจะมาคืนให้ไวๆนี่ลูกเนี่ยสามเจ้าเดี๋ยวพี่จะเสกให้ไป ด่วนๆเลยเออเดี๋ยวจะทำให้อีสี่แสนเนี่ยมาก่อน เอาเอา
มากกว่านั้นเหรอ
ก็ทั้งหมดสามล้านกว่าของมันอ่ะ
สามี
เจ้าเดียวสองล้านหก
สามีนะคะ
หัวก็ไม่เป็นไรมั้งก็อยู่กันแบบเพื่อนไม่ใช่แบบลูกกันน่ะ ไม่มีอะไรมั้ง เขาก็อยู่กันแบบได้อยู่กันแบบลูกเขาโอ๋กันไปโอ๋กันมาทุกวันน่ะ เอาดีใจด้วย ปากไม่เอาใจเรียกกลับมาเอาเอา
เอารวยด้วย
ได้เดือนที่แล้วด่าแหลกลานเลย เอาเดือน เออปล่อยแม่มัน มันบอกมันเออแล้วมันบอกอะอะไรก็ด่าอะไรก็ด่า
อันนี้ก็แอบมานะ
เออเออเออ ไอ้นี่อันนี้ก็ดีนะไอ้เนี่ยอาจารย์ว่านะตั้งแต่แกมาสั่นเจ้าอาจารย์อ่ะ มันเหมือนดีขึ้นมีพลังมีเทพมีอะไรหนุนตลอดนะเนี่ย ไอ้เนี่ยจะถูกหวยอีกนะ ถูกอีกจริงๆเขาให้แกเป็นหลักแสนแล้วนะหลายแสนด้วย นี่ไปเอาแค่หลักหมื่นไง เที่ยวนี้แกกลับไปได้หลักล้านขอให้ได้เด้อเอาเอา แต่นี่ดีถ้ามันอะไรนะเพื่อนฝูงไปบ้านมันเรื่องอะไรเนี่ยดีนะช่วยล้างจานดีมันช่วยล้างจาน แต่กับข้าวไม่อร่อยอย่าให้มันทำนะ เออเออ เอา ป่วยสิมาแม่หายป่วยแล้ว ดีแล้วนะเอาขยับมาขยับมา ใครมายังไม่ไหว้ขอให้นะยังไม่ได้นะเขามีธูปเทียนฟรีนะ เนี่ยหลวงพ่อได้ขอให้เนี่ยปิดทองเนี่ย ขออะไรนะจริง ไหว้เสร็จแล้วมือซ้ายแตะหน้าอกท่านขอเลยนะไปขอได้คนบ้านผมมากอยากได้เงินล้านเจ็ดนะไม่ใช่ลง ไปขอเลยล้านเจ็ดด่วน
เดี๋ยวเราขอเข้านอกนะคะเข้าไป
ๆเนี่ยหลวงพ่อได้ขอให้นะเจ้าหน้าที่อยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะธูปเทียนหนึ่งรถธูปเทียนหนึ่ง โต๊ะบนโต๊ะ
ไม่ได้ดูแบบคุณเพราะว่ามาบ่อย
เจ้าหน้าที่หาเจ้าหน้าที่ตรงนู้นนะเออ
บางคนมาแล้ว ตาไม่มีพลังอ่ะมันก็ยาก คือมีตาไม่มีแววมันก็เขาทำอะไรกัน เออ คู่นี้เขาอยู่กันยังไงรวยคู่นี้อยู่ยังไงมันถึงแยกกันน่ะต้องดู ไปดูอีกคู่ที่แยกกันเห็นไหมน่ะเออเช้ามาหน้าเป็นเหี้ยอะไรเป็นส้นตีนเลยไอ้สัตว์ อย่างเงี้ยมันจะไปอยู่ได้หรอ ไปดูแต่คู่อย่างเงี้ยเออ ต้องดู
เออตรงนู้นนะตรงนี้เขาว่างแล้วเดี๋ยวเขาเอาไปเผานะเขาจะเอาไปเผาตรงนู้น
ไอเนี่ยเพิ่งหมดเคราะห์หมดแล้วแล้วต่อไปเนี้ยเนี่ยเนี่ย ชีวิตหมอน่าจะรุ่งจังเลยนะเย็นเนี่ยสาวมาเพราะว่าเย็นเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยอะไรล่ะ คือ อะไรอะเหมือนว่า ไม่ค่อยสวดมนต์ให้ดีแล้วไปทำอะไรเงี้ย ชอบใช้อารมณ์ตั้งแต่เป็นสาวมาไงพอแก่มาก็จะลำบากแม่แกไง เออเขาถึงอย่างเงี้ยและเขาชอบแต่ว่าคนอื่นผิด เนี่ยเขาชอบแต่ผัวผิดนะผัวเขาไม่ดีผัวไม่ดีแต่ตัวเองอะไม่เป็นไร
เออ อาจารย์นี่แม่นอย่างอาจารย์
ตัวเองทำจานแตกร้อยใบไม่เป็นไรไม่ไม่ผิดนะพันเนี้ย
ใช่
และพันเนี้ยรวมกันนานมากไม่ได้นะ
จ้ะ
ปัญหาเยอะ
ใช่อาจารย์
แล้วเวลาให้กางเต็นท์ไม่มาแล้วพันเนี้ย
ใช่
เวลาให้ตักพะโล้ที่คุณละถุงกูกู
ใช่ใช่อาจารย์นี่รู้แม่นจริงๆเลย
ดีใจด้วยนะ เออ เดี๋ยวจะลงให้เด้อ ก็เนี่ยจะทำให้เนี่ยเอาอีหกแสนให้หมดธกสเนี่ยให้จบไป แล้วธกสก็ดีจังเนาะให้เอาทีละห้าหมื่นห้าหมื่น
ของสอตั้งไหนอาจารย์ก็
เนี่ยเอาจนหกแสนเจ็ดแสนแล้วเนี่ยเอา ก็ใช่เนี่ยไปเอาของของสินไปเอามาแล้วเอาเอา
รู้ด้วย
ผัวอยู่ไหมเนี่ย
มีคนเดียว
ผัวเขาก็ดีแต่ก็นอนคนละมุม
นะ
นี่ก็ไม่ให้ผัวนอนใกล้นะแปลกนะ
ใช่อาจารย์
ยังไงมันไล่ผัวมันนอนคอกไก่คอกเป็ดนะ ดีใจด้วยเด้อเอาเอา
ให้เขารวยๆสักทีอาจารย์
แต่เวลาเขาได้ตังค์สองหมื่นเรียกเขามานะ
จัด
ดีใจด้วยเด้อเอามาซื้อข้าวสารไง กัดเพียวเนี่ยกินแล้วเอาเอา รวย
เอาน้องพิมพ์ก็เอา
แต่พันนี้ทำกับข้าวอร่อย
อ่าอ่า
เก่ง แม่เมอก็เก่งหมดเลยบ้านเนี้ยตำน้ำพุน้ำพริกอร่อยนะแม่แก
แม่เขาอะนะ
ยายก็เก่งยายก็เป็นแม่ครัววัด แม่ ก็เขาไปไปด้วยกันเขาไปกับคณะเขาตอนเขาสาวๆเมื่อก่อนเนี้ย
เออ
เมื่อแกยังไม่เกิดเลย
เอออ่ะ
อืม ไอเนี่ยมันเรียนจบมันจบยัง เนี่ยมันไม่ที่แรกมันจะเรียนไม่จบหน่อยเดี๋ยวไม่ไปเก็บหน่อย เอาเอาแล้วงานกำลังได้อยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ได้เลยเดี๋ยวทำออนไลน์ก็รวย เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้เลยเนี่ยเดี๋ยวแกได้ยันได้ไปคนคนทั้งวี่ทั้งวันเลยเนี่ย
เอาไว้นั่นให้อาจารย์เขา กระเป๋าเอานั้นออกมาให้อาจารย์เขานั่นให้มัวลีลา
เข้าใจเนี่ยเออเออเออเดี๋ยวต้อง ขายได้
อาจารย์ลงให้เขาปล่อยได้ทีเถอะ มีถ่ายมาสี่ภาพเอามาให้อาจารย์เขาลงดิลงมา
เอาหมดเลย
ต้องการเท่าไหร่บอกอาจารย์เขา ได้ไหมถามอาจารย์เขาดู
ได้
ได้ไหม
เอ๊ะแต่นี่มันไม่รู้ใครให้พระแกมา
แล้วเป็นยังไงอะอาจารย์
พระแท้หมดเลยอ่ะ
อ๋อใช่
ใช่ดิ
อาจารย์จะให้เขาปล่อยได้อาจารย์
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้มันปล่อยเนี่ยให้โอ๊ตไปเนี่ยยี่สิบกว่าล้านเนี่ยไวๆเนี่ย
จ้ะ
มันมีองค์หนึ่งห้าล้านเขาเอาด้วย
รอ
เดี๋ยวลงให้นะลุงนะแล้วแฟนเก่าเลิกไปแล้ว
เลิก
มันไม่ใช่คู่อ่ะปล่อยแม่ง
แล้วปล่อยแมวเนี่ย
ก็เนี่ยมีคนจะเอาไวๆเนี่ยแถวไหนอะแล้วทั้งคนนู้นอะแถวอะไรแถวอะไร ก็มีคนจะเอาไวๆอย่างงี้จ้ะติดคลองข้างหลังนั่นน่ะ
ติดคลองนะ
ก็ได้ได้ได้ เอาไปให้รวยนะลูกมันไม่เอาก็เอาเงินเรานี่เนี่ย อาทิตย์หน้ามีคนเคลียร์ไงไม่รู้สาม
เอาอ๋อไปสิเล็กควร
อ่ะขยับมาขยับมา ไอ้นี่นี่ดีแล้วนะลูกเดือนนี้ไปกลางเดือนนี้ไปดียาวตลอดเลย รุ่งเรืองตลอดเลย เออนะที่แม่นั่งรถอะรถเข็นอะมีกี่คน มีกี่คนมีกี่คน สี่คนมาตรงนี้เต้มาตรงนี้แม่แกอายุเยอะแล้วเดี๋ยวจะได้ไม่รอนานนะ เออคนแก่นะ ที่เนี่ยเขาเขาจะรู้การว่าหนึ่งเอาเด็กตัวนี้น้อยมาแล้วก็นั่งหยิกแล้วเด็กร้องอาจารย์เขาจะให้ดูก่อน สองเอาคนแก่มา และอาจารย์แค่ว่าเขาจะเมตตาสงสาร เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นในสูตรมันมากันอย่างนี้มันพูดกันต่อๆกันไปหมดเลยอ่ะ
มีมีรับเช่าเด็กนะครับที่นี่ ที่นี่เปิดรับเช่าเด็กนะครับ
แล้วอันที่สามพอจับเบอร์แล้วให้โวยวายโอ้นี่อะไรเงี้ยเมื่อวานโดนไปแล้ว กูเลยดูดวงออกใหม่แม่เป็นทะลุเลยอีนั่นหน่อย เออยังไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย มามาตรงนี้คนแก่มาตรงนี้อ่ะ
ขึ้นสวรรค์นะต้องใช้เวลานะครับ
แต่แต่นี่ข้ออะไรไม่มีแล้วนะอาจารย์ดูแล้วหลังจากนี้ไปก็จะดีตลอดแล้วปวดเจ็บอะไรก็ไม่มีแล้วนะเออเออฮะ
ใจร้อนนะครับต้องใจเย็นหน่อย
คู่ก็กำลังเคลียร์อยู่
เขาจะเอาไหมเขาจะเอาไหมอาจารย์
เนี่ยจะ ก็ก็เพิ่งจะคุยกันได้หกเดือนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงอ่ะ
เขาจะเอา
ก็ที่ว่าจะอะไรกันอยู่เนี่ยเพิ่งจะมาเนี่ยมันเคยเห็นกัน แล้วก็เพิ่งจะมาแชทกันใหม่เนี่ย เข้าใจไหมเนี่ยเหมือนรีไซเคิลใหม่นะพูดกันตรงๆนั่นแหละเอาเข้าใจไหมเนี่ยเพราะเคยเขาก็ว่าจะเอาเขาหัวจะเกิดขึ้นไปนี่นะเขาว่าเอาแต่ไอเนี่ยมันยังไม่แน่มันบอกมันยัง มันยังเบื่อเบื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่เหมือนทางนี้ทางนี้สองชั่วโมงก็เย็ดแล้วเย็ดแล้ว นี่เขาแรง นี่เขาแรงนี่ของเขาแรง เนี่ยไปดูดวงที่อื่นก็ไม่เหมือนอาจารย์แห้วบอกนั่น
ใช่
ไว้ไปดูพระก็จะไม่ดูซะอีกพระทายผิดอีกกู
ท้าทายผิด
ปวดหัวจะเล่นพระอีกแล้วปวดหัวจริงๆสิทธิ์อาจารย์แห้วแรงแต่ละคนเอา แต่เห็นเขาว่าเขาจะมาแต่งเลยนะจะมาผูกคงผูกแขนเลยนะป่าเนี่ย
จะได้จริงใช่ไหม
ตาหนูก็รอนะ
เขาว่าจะให้สองแสน
อ๋อ
ทองสี่บาทเขาให้จริงเขาบอกเดี๋ยวเขาเคลียร์กับลูกเขาแล้วเขาจบเขาบอกลูกเขาไม่สนไม่เกี่ยวกันเขาพูดอย่างนี้ขึ้นอยู่ที่ป๋าคนเดียวเอาเนี่ย
อ๋อ
เอ้า
ผิวเนื้อสองสีนะเอาเอา